คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องผู้ใหญ่ลีกับนางมา ซึ่งมีพี่แมมทิติมาเป็นผู้จัดละครเรื่องผู้ใหญ่ลีกับนางมานี้เป็นละครที่ประชาชนคนดูหลายคนกำลังรอคอยการออกอากาศดังนั้นกองถ่ายกองนี้จึงต้องถ่ายทำกันอย่างหนัก แอถ่ายหนัก จริงๆ แต่ไม่ใช่การถ่ายทำละคร หากแต่เป็นการ ถ่ายแบบ โดยมีผู้จัด เป็นแกนนำ คุณผู้ชมคะเมื่อเห็นว่าผู้จัด กำลังชักนำนักแสดง ไปถ่ายแบบ จนไม่เป็นอันถ่ายละคร ผู้กำกับอย่างพี่หนุ่มกฤษก็รู้สึกเครียดขึ้นมาทันที อ้ออ เครียดมากซะจนต้องหลับประชดเลยละเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะ ทั้งดารา ทั้งผู้จัด ทั้งผู้กำกับ กองเนี่ย ดูจะขยันทำงาน พอๆกันเลยนะคะพี่